สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ชายจีวร แก่น้ำมันตังอิ้วยุคปลาย มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ พ่อใหญ่มหาได้รับปากกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้แล้วว่ามีโอกาสจะได้นำพระสมเด็จมาขยาย ด้วยกล้องดิจิตอลไมโครสโคปให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง เรามาดูเนื้อหาสาระด้านในว่าท่านเป็นเช่นไรนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆดูเนื้อแกะน้ำมันตังอิ้วนะครับ ปูนเปลือกหอย ดูด้านหลังเนี้ยเนื้อเนี่ยบอบช้ำเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆว่า ท่านเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดู ด้านหน้าท่านก่อนนะครับเพื่อนๆดูพระพักตร์ก่อนนะครับ พระพักตร์เป็นเช่นไรนะครับ ก็อาจจะ แต่แต่ถ้าดูดูกล้อง โดยตาเปล่านี่จะชัดนะครับ แต่เผอิญว่าพ่อใหญ่มหาได้ ได้เอามือถือนี้ถ่าย กล้อง จาก เครื่องขยายไมโครสโคปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เลยก็ประมาณนี้นะครับ แต่เราก็เห็น เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามนะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนแปลงที่เป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูดูหน้าเป็นไงบ้างครับดูพระพักตร์ท่านเนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูแล้ว คือถ้าเราถ้าเรามีองค์ความรู้ถ้าเราชอบอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย มันปลอมแปลงเจ๊เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ ก้อนผงพุทธคุณกับเม็ดพระธาตุนี่จะจะแตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆก้อนผงพุทธคุณเนี่ยคือเข้าใจว่า ปูนเปลือกหอยผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนยเนี่ยคือหน้าท่านเนี่ยจะเป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับเพื่อนๆหน้าจะเป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับเหมือนใบโพเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ สีสีเทาเข้มเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย นะครับ เพื่อนๆดูนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุนะครับ สวยงามนะครับเม็ดพระธาตุนี่เกิดขึ้น ถ้าส่องดูด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ ธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นเป็นเม็ดพระธาตุเลือนลางนะครับแต่พอส่องดูด้วยกล้อง ดิจิตอลไมโครสโคปเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย หนาเลยนะครับเป็นเม็ดใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนเนื้อเน่านะครับเหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนื้อบอบช้ำก็นี่เลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูดูเกศสิครับเหมือนรูปกลวยใช่ไหมครับเนี่ยทรงกลวย ปลายแหลมนะครับนี่ปลายแหลม จดที่ซุ้มระฆังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นี่ก็ เราก็จะเห็นเนี่ยเพื่อนๆครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เป็นลักษณะหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับเนี่ย ดูสีเทาเข้มเลยนะครับเพื่อนๆงดงามนะครับ อย่างเงี้ย ธรรมชาติสร้างนะครับ เราเราไปทำขึ้นมาเลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยดูสิครับเพื่อนๆเราเห็นเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาในองค์พระนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุนี่สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ย สีเทาเข้ม ติดเห็นในองค์พระเลยนะครับ เราดูเราดูลักษณะอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ มีมีความสุขนะครับ มีความสุขในการ ในการส่องในการมองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยนี่คือ สีน้ำตาลเลยนะครับ เป็นคราบสีเทาเลยนะครับ ซึ่งเกิดจากคราบน้ำมันตังอิ้วอยู่ในซอกพระนี่เลยนะครับ อยู่ในซอกพระอยู่ในหลืบพระเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุแล้วเวลาท่านขยาย ออกนะครับเนี่ย รอบๆนี้ก็จะ รอบๆนี้ก็จะไม่ไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆคือ คือเขาปีแยกแตกออกนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูขอบข้างสิครับ ดูดูความสวยงามของเขาสิครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย อันนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับ เลียนแบบไม่ได้นะครับ ก็ต้องเกิดขึ้นธรรมชาติหนึ่งร้อยสี่สิบปีห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดูเนี่ยดูเกตนะครับแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ จุดที่เส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ก็คือเม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูดูด้านในสิครับเนี่ย ดูด้านในดูเนื้อดูมวลสารเขาเนี่ยผุดขึ้นด้านในเต็มไปหมดเลยนะครับ เราดูด้านบนก่อนนะครับ องค์นี้เป็นเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับเพื่อนๆเป็นองค์ดาราเลยนะครับ แล้วเราก็ดู ดูเนื้อด้านในเขาม้วนเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆม้วนเข้าไปด้านในแล้วก็มีคราบเนี่ยสีเทาเข้มสีเทา ดูแล้วฉ่ำนะครับดูแล้วเนื้อฉ่ำ เหมือนเนื้อเน่านะครับเพื่อนๆเหมือนเนื้อเน่าที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับเนื้อบอบช้ำนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆดูแล้วคลาสสิกมากนะครับ เม็ดใหญ่มากนะครับเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้มีหลายเม็ดนะครับเพื่อนๆองค์นี้มีหลายเม็ดนะครับส่องดูด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ นี่ก็ก็ยังพอประมาณได้นะครับแต่พอมาดูกล้อง ดิจิตอลไมโครสโคปเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบ งดงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อ ดูเนื้อบอบช้ำครับ ดูเส้นพระพักตร์สิครับ ยุบย่นย่อแยกปลีออกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปลอมแปลงเก๊เลียนแบบไม่ได้นะครับ เพื่อนๆดูดูซุ้มระฆังอีกด้านนะครับเป็นไงครับ นี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆสีขาวขุ่นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นสี สีเหลืองๆนะครับดินสอเหลืองนะครับเพื่อนๆดินสอพองเหลือง ดูเส้นซุ้มระฆังสิครับม้วนหดเข้าไปด้านใน ดูสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ ดูสวยงามเป็นธรรมชาติเราดูลำคอนะครับเพื่อนๆนี่พระสอ พระสอหรือลำคอนี่เป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ย ผงพุทธคุณเม็ดเล็กๆหนึ่งผุดขึ้นในองค์พระเต็มไปหมดเลยนะครับ เรามาดู ซอกรักแร้ท่านนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสิครับ ดูด้านในเนี่ย ดูด้านในเนี่ยพระแท้เป็นอย่างนี้นะครับคือม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ แล้วก็จะมีคราบ คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยผุดขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ดูแล้วฉ่ำนวลตานะครับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย ก็จะมีส่วนผสมเข้ามาใน ช่วงต่างๆนะครับเป็นพระยุคต้นก็ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ นี่คือยุคต้น ยุคยุคยุคกลางนะครับยุคกลางก็ปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด นี่คือยุคยุคกลางส่วนยุคปลายเนี่ยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า นี่คือยุคปลายดังนั้นเนื้อหามวลสารท่านจึงจึงมีหลากหลายนะครับยิ่งมา เจอกับผงที่เป็นผงเกสรบ้างนะครับ เหล็กไหลไผ่ดำ หรือเหล็กน้ำพีดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเงี้ยก็มีนะครับดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองเนี่ย หลากหลายนะครับเพื่อนๆยิ่งมาเนี่ยของแท้เลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูแล้วฉ่ำนวลตานะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็รับปากกับเพื่อนๆมาหลายรอบนะครับว่าจะได้เอากล้องไมโครสโคปมาดูให้เพื่อนๆได้เห็นก็เอามาแล้วก็ เพื่อนๆก็ดูดูนะครับเนี่ย เป็นไงครับพระพักเนี่ยมือขวาทาบมือซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุเนี่ยผุดขึ้นมาวางไว้ที่หน้าตักนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูคราบน้ำมันตังอิวนะครับอย่างเงี้ยปลอมเจ๊เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ก็มีหลายองค์นะครับที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแต่ ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับเก็บไว้นานแล้ว เพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี คอยติดตามพ่อใหญ่มหาก็รับปากว่าจะนำมาให้ชมก็นำมาแล้วนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ พิมพ์ใหญ่ชาจีวรนะครับนี่เพื่อนๆดูริ้วจีวรนะครับเรือนราง ตกลงมาที่หัวเข่านะครับ เราดู ซุ้มระฆังเป็นไงครับ ซุ้มระฆังตรงเข่านี้นะครับ เพื่อนๆดูสิครับ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เป็นเม็ดนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ส่องด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ พ่อใหญ่มหาก็ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ เห็นก็เลือนลางนะครับแต่พอเอากล้อง ดิจิตอลไมโครสโคปมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยกับกับเป็นเม็ดกลมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อเขาสิครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูความงามนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นไงครับ เป็นเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นรอบเลยนะครับเนี่ย พระแท้นี่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆดูง่ายถ้าเรา เบื้องต้นในเราดูด้วยกล้อง สิบห้า เอ็กซ์ ก็ก็พอประมาณได้แต่แต่เราไม่ได้ดูเนื้อด้านในที่มันแบบหลากหลายแล้วก็ลึกซึ้งอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูสิครับเนี่ยดู ดูเนื้อตรงนี้นะครับนี่ ฐานหมอนรองสิงห์ดูเส้นท่านเฉียงขึ้นเห็นไหมครับนี่ เป็นโครงฝาเลยนะครับนี่ เราก็จะเห็นเป็นเส้น เรียกว่าเส้นพุทธคุณนะครับเพื่อนๆนี่ เส้นพุทธคุณนี่ให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ติดในองค์พระเนี่ยคือเส้นพุทธคุณนะครับ เส้นพุทธคุณ แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ฐานสิงห์เนี่ย ขาสิงห์นี่ก็ชัดเจนนะครับเพื่อนๆขาสิงห์ท่านนะครับ ขาสิงห์แล้วก็นี่คือเส้นพุทธคุณนะครับ ดูเราดู ปูนเปลือกหอยเม็ดเล็กๆเนี่ย เป็นผงพุทธคุณผุดขึ้นในเนื้อพระดูแล้วฉ่ำนะครับ ฉ่ำและนวลนะครับนวลตา ดูแล้วสบายตามีความสุขนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยอย่างเงี้ยปลอมเจ๊เลียนแบบนี่ทำไม่ได้นะครับ ทำทำไม่ได้ทำไม่เหมือนจริงนะครับ เรามองออกถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีองค์ความรู้เนี่ยเพื่อนๆศึกษาพระสมเด็จเพื่อนๆชอบพระสมเด็จเนี่ย พ่อใหญ่มหาเชื่อใจและไว้ใจเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ เรามีองค์ความรู้มากขนาดนี้ เราเราไม่โดนหลอกหรอกครับเพื่อนๆขอให้เรามีเรียกว่า ใจที่มันมองแล้วไม่ปิดกั้นนะครับ ใจที่ไม่มืดบอดใจที่มองแล้วไม่ปิดกั้นสิ่งปฏิกูลเข้ามาภายในจิตใจเรานะครับ หมายถึงเราไม่มีความโลภโกรธหลงในเรื่องแก้วแหวนเงินทองนะครับเราศึกษาด้วยกันพูดคุยกันดูความเป็นไปของพระสมเด็จเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเราดู ดูขอบนะครับขอบซุ้มระฆังเนี่ย คือ คือนวลตานะครับเพื่อนๆดูแล้วผ่อง นวลตานะครับ แจ่ม เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย งามจริงๆนะครับนี่ นะครับ โดยเฉพาะมือนะครับ มือวางไว้ที่หน้าตักเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย มือวางไว้ที่หน้าตักเนี่ยเป็นลักษณะมือขวาทาบมือซ้ายนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เห็นไหมครับ งาม ฉ่ำ ดูแล้วคลาสสิกนะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อ ดูก้อนผงพุทธคุณดูสีเทาเข้ม อย่างเงี้ย คน คนที่ชอบพระสมเด็จพ่อใหญ่มหาว่าถ้าได้จับองค์จริงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ส่อง ได้ส่ององค์จริงแต่ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับพ่อใหญ่มหาเอาเอาโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายจาก กล้องขยายอีกทีหนึ่งก็ก็พอจะ เห็นได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้จับองค์นี้ส่องกล้องขยายกล้องพัน เอ็กซ์ หรือกล้องดิจิตอลไมโครสโคปด้วยตัวเองนั่นก็จะ ประจักษ์แก่ใจนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าสิครับนี่คือขยายแบบเต็มจอแล้วนะครับ ดูเม็ดพระธาตุสิครับเพื่อนๆงดงาม เรามาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหน้าแล้วดูดูด้านหลังท่านบ้างเป็นเช่นไรนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิครับขอบดูด้านบนขอบท่านก่อนนะครับเนี่ย ดูก้อนผงพุทธคุณ แล้วก็เม็ดพระธาตุสิครับเพื่อนๆนี่ สี สีเทาเข้ม นี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ สวยงามละลานตาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูสิครับ องค์นี้ องค์นี้ได้แตกแตกหักชำรุดแต่ดั้งเดิมนะครับเพื่อนๆเนี่ย ได้แตกหักชำรุดไปตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย การแตกการชำรุดไปของท่านเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณเกิดขึ้น เป็นพระที่ซ่อมแซมนะครับสมเด็จวัดระฆังเป็นสมเด็จที่มีชีวิตที่เรารู้กันนะครับ ตรงไหนที่แตกหักท่านก็จะผุดขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้สิครับ สวยงามมากนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับสีขาวขุ่นนะครับเนี่ย สวยงามนะครับดูรอบๆนี้ก็ ไม่เรียบตึงนะครับ งดงาม เกินคำบรรยายนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆขาวขุ่นขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้เพื่อนๆดูสิครับ โอ้โห ดูแล้ว ขนลุกขนพองนะครับเพื่อนๆดูดูเม็ดนี้นะครับ ดูเม็ดพระธาตุสิครับเพื่อนๆ หาดูไม่ได้แล้วนะครับอย่างเงี้ยอยู่กับชาวบ้านนะครับอยู่กับพ่อใหญ่มหาบ้านๆนี่นะครับ เพื่อนๆดูขอบข้างนะครับ ดูด้านข้างไม่ได้นะครับกล้องคือขยาย แบบ มีโอกาสจะให้ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างก็ ยุบแยกปีออกนะครับเพื่อนๆ พอดีพ่อใหญ่มหาก็เอากล้องมาก็ยังทำไม่ค่อยทำไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ถ้าจะดูด้านข้างต้องขยับกล้องขึ้นอีกแต่ก็จะ เพราะว่าต้องตัดต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ตัดต่อก็เลยเอาลงเลยนะครับถ่ายสดๆให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูด้านข้างสิครับ เม็ดพระธาตุนี่ขาวขุ่นเต็มไปเลยนะครับ งดงาม ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านหลังท่านนะครับ บอบช้ำนะครับผิวบอบช้ำนี่นะครับเพื่อนๆโบราณท่านว่าเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ความงาม ถ้าเพื่อนๆได้เห็นกับตาเนี่ยได้เห็นกับตาเนี่ยพ่อใหญ่มหาว่านะครับ จะต้องอาราธนาขึ้นคออย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูขอบข้างนะครับ พ่อใหญ่มหานี่มี มีพระแท้ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆไม่ คือสายอนุรักษ์ คือถ้าไม่ใช่พ่อใหญ่มหาก็คัดออกนะครับ ก็มีมีเป็นพันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ ที่มันใช่ก็แค่หกสิบกว่าองค์นะครับ เพื่อนๆหกสิบกว่าองค์นะครับที่พ่อใหญ่มหานี้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูมากแล้วนะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ แต่นั่นก็เป็นกล้องธรรมดาถ่ายนะครับเพราะว่า คือใจมันชอบไงครับอยากจะแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆก็ ใครที่ทำคลิปพระสมเด็จลง YouTube พ่อใหญ่มหาดูหมดเลยครับ แล้วก็ คิดอยู่เสมอว่าครั้งหนึ่งตัวเองอยากจะเอาลงบ้างนะครับ ก็เอาลงก็เพื่อนๆก็จะเห็นเหมือนเพื่อนๆเลยครับมันมันเห็นเฉพาะ มันเห็นเฉพาะรูปร่าง กล้องที่ถ่ายธรรมดาแต่มันไม่ไม่ได้เห็นอย่างนี้นะครับแต่พอกล้องขยายมาแล้วก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เราดูสิครับ อย่างเงี้ยเป็นเป็นพระบ้านๆพระโบราณเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อสิครับ บอบช้ำเลยนะครับนี่คือเม็ด เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุ ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เราดู เราดูด้านหลังก็ไม่แตกต่างกับด้านหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ดูอีกข้างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆดู ดูความเป็นธรรมชาติของเขานะครับเนี่ยเป็นไงครับ ดูฉ่ำดูเนื้อ โอ้โหอย่างเงี้ย แต่พ่อใหญ่มหาก็ก็ไม่ได้จัดเป็นเป็นปัจจภาคีนะครับเพื่อนๆ พระสมเด็จวัดระฆังพ่อใหญ่มหาจัดเป็น เป็นจภาคีก็เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง หลวงสิทธิ์นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะเอา องค์พิมพ์หลวงสิทธิ์มาให้ดูนะครับว่า พ่อใหญ่มหาขยายให้ดูสององค์แล้วที่ได้กล้องมาขยายเพื่อนๆดูเป็นของ บล็อกพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนทั้งสององค์เลยนะครับแล้วองค์สิทธิ์เป็นยังไงองค์หลวงสิทธิ์เป็นยังไงเดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะเอามาให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างสิครับ เขาไม่เรียบตึงนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านข้างเห็นไหมครับ เขาก็จะ ขอบข้างเขาก็จะมีรอยปีแยกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ดูแล้วฉ่ำนวลตาเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือริมที่แตกหักไปนะครับ เนี่ย ด้านข้างเขา คือเขาไม่เรียบตึงนะครับ ทุกส่วนนะครับ ด้านข้างยิ่งสวยนะครับถ้าถ่ายได้มีโอกาส พ่อใหญ่มหาเพิ่งได้กล้องมานะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ทำ ถ้ามีความชำนาญมากขึ้นก็จะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างทั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ งดงามเลยนะครับเนี่ยด้านข้าง ละลานตาเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เป็นแผ่นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ปูนเปลือกหอยเป็นเป็นเปลือกหอยเลยนะครับเป็นแผ่นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราดู ด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาด้วยนะครับเพื่อนๆมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับในฐานะที่คนชอบพอพระสมเด็จด้วยกันนะครับ พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนๆดูพระพักตร์ท่านเป็นไงครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ